สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยือนสถานที่ที่เรียกว่าเป็นโบราณสถานนะฮะซึ่งอายุรวมๆ พันสามร้อย ปีแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปราสาทเมือง
เอ่อนครธมครับ
นครธมนะฮะนครธมที่เสียมเรียบเนี่ยจะมีนครธมนครวัดแล้วก็มีโบราณสถานอีกเยอะเลยนะฮะเยอะเลยที่จะเป็นการสร้างเมื่อกี้ผมเห็นตัวเลขแวบๆก็คือศตวรรษที่ สิบสอง ณ ปัจจุบันนี้เราคือศตวรรษที่ ยี่สิบหก
ครับ
นะครับก็จะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะครับเราเห็นสิ่งต่างๆที่เป็นรูปแกะสลักนะฮะเป็นรูปเทพเจ้า อันนี้เป็นความเชื่อของทางศาสนาฮินดูหรือว่าศาสนาพราหมณ์นะครับก็นี่คือความความเชื่อของมนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเราจะสะท้อนออกมาได้แบบมหัศจรรย์มากๆนะครับนี่เราไม่ได้ไปดูที่นครวัดนะฮะถ้าเราไปดูที่นครวัดเนี่ยมันเป็นเมืองที่ใหญ่มากแล้วก็ขุดแม่น้ำล้อมรอบเอาไว้นะครับแต่ตรงนี้ก็เป็นการขุดแม่น้ำล้อมรอบนะขุดแม่น้ำล้อมรอบเมื่อกี้เราขับรถเข้ามาจะเป็นประตูแคบๆนะฮะประตูแบบรถ
พอดีรถ
เข้ามาได้คันเดียวพอดีพอดีรถคันเดียวผมไม่รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นทางเกวียนอ่าตรงนี้นะกองทัพช้างกองทัพม้านะครับแล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเลยนะฮะก็จะมีจุดต่างๆที่เรายืนอยู่ตรงนี้เข้าใจว่าจะเป็นที่สรงน้ำนะฮะอาบน้ำของกษัตริย์นะฮะ
ครับ อาบน้ำ ส่งน้ำของ ครับ
ที่แค่เขียนว่า Terrace of the Labor King นะฮะเมื่อประมาณศตวรรษที่พุทธศตวรรษที่ สิบสอง นะครับอันนี้ก็เป็นถ้าใครอยากจะสร้างอะไรที่เป็นตำนานก็ต้องสร้างอะไรที่มันมหัศจรรย์แล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็หลายๆคนที่คิดว่าอะไรเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะฮะพวกเราเรามาดูสิ่งเหล่านี้ดูว่านี่เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีนะฮะมนุษย์ก็ทำได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นับภาษาอะไรกับทุกวันนี้ที่เราจะทำบ้านแค่สามหลังห้าหลังแปดหลังนะครับมันเป็นเรื่องที่จิ๊บมากเลยนะครับลองดูกับสิ่งเหล่านี้นะครับโอเคครับ